ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ The Ring คำสาปมรณะภาคที่ 2 เรื่องราวความหลอนทั้งหมดในภาคที่ 2 เริ่มต้นที่เอมิลี่กับไมเคิลสองหนุ่มสาวที่กำลังนั่งคุยกันหน้าทีวีด้วยเรื่องที่ทั้งสองคนกำลังถกเถียงกันอยู่นั้นก็คือเจ้าไมเคิลอยากให้เอมิลี่ช่วยดูวิดีโอม้วนหนึ่งให้ทันก่อน5 ทุ่มเอมิลี่ที่ไม่อยากจะดูก็พยายามปฏิเสธแต่ไมเคิลก็ยังยืนยันว่าเธอต้องดูให้ได้หลังจากตกลงกันเสร็จเวลาตอนนี้ก็เหลือแค่2 นาทีก่อนถึง5 ทุ่มไมเคิลออกไปรออีกห้องด้วยความกังวลและแล้วเสียงวิดีโอจากห้องของเอมิลี่ก็ดังขึ้นมาพอดีไมเคิลพอได้ยินเสียงวิดีโอเขาก็ดีใจที่เอมิลี่ได้ดูวิดีโอนั่นสักทีทว่าดีใจอยู่ได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆก็ดันมีน้ำไหลทะลุประตูมาหาไมเคิลพอไมเคิลเปิดประตูเข้าไปหาเอมิลี่ปรากฏว่าเอมิลี่เธอไม่ได้ดูทีวีเธอแค่เปิดมันทิ้งเอาไว้แล้วยกมือขึ้นมาปิดตาฟังแต่เสียงไม่นานนักยายผีร้ายซามาราก็ได้คลานออกมาจากทีวีพร้อมกับเสียงกรีดร้องของไมเคิลที่เอมิลี่จะไม่มีวันลืมเลือนไปเลยตลอดกาล ฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับเรเชลและเอเดนสองแม่ลูกที่กำลังมีความสุขในชีวิตประจำวันหลังจากทั้งคู่ผ่านเรื่องราวสุดสยองจากภาคแรกมาได้เรเชลกับเอเดนก็พยายามใช้ชีวิตต่อไปโดยทิ้งเรื่องทุกอย่างเอาไว้เบื้องหลังหลายชั่วโมงต่อมาพอเรเชลมาทำงานวันนี้แม็กเพื่อนร่วมงานของเรเชลก็ได้เข้ามาบอกว่ามีเหตุการณ์ประหลาดที่บ้านหลังหนึ่งมีคนพบศพผู้ชายที่นอนตายอ้าปากค้างเรเชลพอได้ยินถึงกับตกใจเพราะฟังดูลักษณะของคนตายมันคล้ายกับที่โนอาแฟนเก่าของเรเชลตายในภาคแรกทำให้ในเวลาต่อมาเรเชลก็เลยต้องแอบเข้าไปในบ้านของไมเคิลจนเรเชลได้ไปเจอกับศพของไมเคิลที่ถูกห่ออยู่ในถุงดำด้านหลังรถพยาบาลผลปรากฏว่าพอเปิดถุงดำออกมาใบหน้าของไมเคิลก็เหมือนกับโนอาไม่มีผิดหลังจากแน่ใจแล้วว่านี่เป็นฝีมือของซามาร่าเรเชลก็รีบปิดถุงห่อศพไว้เหมือนเดิมทว่าทันใดนั้นเองยายผีร้ายซามาร่าก็ยื่นมือออกมาจับแขนของเรเชลพร้อมกับพูดว่าฉันเจอเธอแล้วพอออกมาด้านนอกเรเชลก็ได้เห็นสภาพของเอมิลี่ตอนนี้เธอเอาแต่เงียบไม่ยอมพูดอะไรเลยสักคำฉากต่อมาตัดมายังที่สถานีตำรวจเรเชลก็ได้เข้าไปคุยกับเอมิลี่เรเชลพยายามถามว่าหนูไปเอาวิดีโอม้วนนั่นมาจากไหนแล้วเธอได้เห็นอะไรในวิดีโอนั่นด้วยหรือเปล่าเอมิลี่พอได้ฟังก็ส่ายหัวส่วนเทปวิดีโอนั่นเอมิลี่คิดว่าน่าจะอยู่ในเครื่องเล่นที่บ้านนั่นแหละไม่นานหลังจากได้ข้อมูลของเอมิลี่เรเชลก็รีบขับรถมาที่บ้านของไมเคิลอีกครั้งพอเดินไปที่หน้าทีวีเรเชลก็ได้หยิบม้วนเทปวิดีโอของซามาร่าออกไปเผาเสี้ยววินาทีที่ม้วนวิดีโอกลายเป็นไฟ เสียงกรีดร้องของซามาราก็ได้ดังออกมาจากม้วนวิดีโอด้วยเรเชลไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมคนพวกนี้ถึงมีเทปวิดีโอนี้ได้เพราะตัวก๊อปปี้มันน่าจะมีของเรเชลแค่คนเดียวซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่ใช่เรเชลคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ยังมีคนอีกมากที่รู้ก่อนเรเชลตัวอย่างเช่นไมเคิลที่พยายามให้เอมิลี่ดูเทปในตอนต้นเรื่องนั่นก็เพราะหากเราหาคนอื่นมาดูเทปได้ในก่อน7วันคนคนนั้นก็จะไม่ตายแต่คนที่มาดูใหม่ก็ต้องหาคนอื่นมาดูแทนไม่เช่นนั้นคนล่าสุดที่ไม่สามารถหาคนมาดูได้คนคนนั้นก็จะต้องตายภายใน7วันซึ่งนี่เองก็คือคำสาปของซามาร่าจากหนังภาคแรกขณะเดียวกันด้านเอเดนวันนี้เอเดนก็ได้ฝันถึงซามาร่ายายผีร้ายตัวนั้นพยายามจะพาเอเดนเข้าไปอยู่ในทีวีด้วยกันทว่าพอเอเดนตะโกนเรียกหาเรเชลเอเดนก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันพอเรเชลเข้ามาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเอเดนก็ดันโกหกไปว่าผมแค่ฝันร้ายไม่ได้มีอะไรพิเศษไปมากกว่านั้นเลยฉากต่อมาตัดมายังที่ตลาดนัดไกลๆบ้านเรเชลก็ได้พาเอเดนมาซื้อของเข้าไปแต่งบ้านสักหน่อยทว่าแทนที่ทั้งสองคนจะได้อยู่ด้วยกันเอเดนก็ดันขอตัวแยกออกไปเดินเที่ยวคนเดียวพอแยกกันเดินได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเรเชลก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆความรู้สึกที่เรเชลไม่สามารถอธิบายได้เรเชลสัมผัสได้ว่าเอเดนกำลังตกอยู่ในอันตรายส่วนด้านเอเดนที่ไปเข้าห้องน้ำน้องคนนี้ก็ได้เจอกับแมลงวันในห้องน้ำตัวหนึ่งที่มันมุดออกมาจากก๊อกระบายอย่างน่าแปลกประหลาดแล้วพอหันไปมองที่กระจกเอเดนก็ได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่ด้านหลังเอเดนเลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้และในทุกครั้งที่เอเดนกดถ่ายรูปปรากฏว่าภาพสะท้อนในเลนส์ก็ดันมีร่างของซามาราที่มันโผล่ออกมาอยู่หน้ากล้องพอดีนั่นจึงทำให้คนดูอย่างเราเข้าใจได้ว่าน้องเอเดนสามารถมองเห็นซามาราได้ส่วนด้านเรเชลหลังจากวิ่งหาจนทั่วในที่สุดเรเชลก็เจอเอเดนที่กำลังยืนตัวสั่นอยู่ในห้องน้ำแล้วก็เหมือนเดิมเอเดนเลือกที่จะปิดเรื่องของซามาร่าเอาไว้เพราะเอเดนไม่อยากให้เรเชลต้องเครียดไปด้วยส่วนด้านเรเชลหลังจากขับรถออกมาจากงานเธอก็พยายามหันไปถามเอเดนว่าตกลงแล้วไม่สบายตรงไหนหรือเปล่ารีบบอกมาซะแล้วจะพาไปหาหมอทว่ายังคุยกันไม่ทันจะรู้เรื่องก็ดันมีกวางตัวหนึ่งวิ่งมายืนขวางอยู่กลางถนนเอเดนที่เห็นก่อนก็บอกให้เรเชลเหยียบเบรกพอรถจอดอยู่กับที่ไอ้เจ้ากวางตัวนี้ก็พยายามมองเข้ามาดูทั้งสองคนเอเดนพอจ้องมองเข้าไปในดวงตาของมันเอเดนก็ตะโกนบอกเรเชลไปว่า รีบขับรถออกไปเดี๋ยวนี้เลยทว่าเรเชลก็ไม่เข้าใจที่เอเดนบอกเพราะว่านี่มันก็แค่กวางตัวหนึ่งแต่เอเดนก็ยังยืนยันว่าเราต้องรีบไปจนแล้วจนรอดทุกอย่างก็สายเกินแก่เมื่อจู่ๆฝูงกวางหลายสิบตัววิ่งเข้ามารุมกระทืบรถของเรเชลเรเชลพอเจอแบบนี้ก็พยายามจะขับแหวกฝูงกวางออกไปข้างหน้าทว่าเรเชลก็ไม่กล้าพอที่จะขับชนพวกมันแต่พอกวางพวกนี้ทุบรถกันจนหนำใจจู่ๆกวางแต่ละตัวก็ยอมถอยไปพร้อมกับเปิดทางให้เรเชลขับรถออกไปแบบงงๆแน่นอนว่าเอเดนก็ต้องรู้ว่านี่เป็นฝีมือของซามาร่าแน่นอนโชคร้ายหน่อยที่เรเชลคิดว่าพวกกวางมันก็แค่คลั่งไปเองพอกลับมาถึงบ้านเรเชลก็พยายามโทรไปหาหมอเพื่อถามว่าทำไมร่างกายของเอเดนมันถึงเย็นกว่าคนปกติตั้ง5องศาซึ่งแน่นอนว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ทางโรงพยาบาลพอทราบเรื่องทางนั้นก็พยายามจะอธิบายแต่ไม่ทันจะคุยจบจู่ๆไฟในบ้านของเรเชลก็เกิดดับลงพอดีไม่นานนักก็มีเสียงดังมาจากห้องของเอเดนพอเรเชลวิ่งขึ้นไปดูปรากฏว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นดันเป็นซามาราแต่พอมองดูดีๆคนที่ยืนอยู่ตรงนี้กลับเป็นเอเดนต่างหากเรเชลพยายามถามเอเดนว่าไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นทว่าไม่ทันที่เอเดนจะตอบจู่ๆผนังบ้านของเรเชลก็กลายเป็นต้นไม้โดนไฟเผาของซามาราเปลวไฟสีแดงค่อยๆเผาแผ่นวอลเปเปอร์ไปทีละน้อยมันคือสัญญาณบ่งชี้ให้เห็นว่าซามาร่าต้องการจะทำอะไรบางอย่างกับทั้งสองคนแน่ๆมีหนำซ้ำใยผีร้ายซามาร่ามันยังไม่ตายไปจากภาคแรกอย่างแน่นอนเรเชลพอเจอแบบนี้ก็เลยรีบพาเอเดนมาที่บริษัทพอที่นี่มีคนอยู่เยอะซามาร่าอาจไม่กล้าทำอะไรทั้งสองคนก็ได้แต่แทนที่เรเชลจะพาเอเดนไปอยู่กับคนอื่นๆเรเชลก็ดันพาเอเดนเข้ามาในห้องมืดๆจากนั้นเรเชลก็ถามเอเดนว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกี่ยวกับซามาร่าใช่ไหมเธออยู่กับพวกเราใช่หรือเปล่าเอเดนพอโดนถามก็เลยยอมบอกความจริงกับเรเชลว่าซามาร่าอยู่กับผมตลอดตอนนี้เธอก็นั่งอยู่กับเราด้วยมีแค่ทางเดียวที่เราจะละพ้นสายตาของซามาร่าได้คือเราต้องนอนหลับเราต้องนอนหลับคุยกันเท่านั้นเพราะว่าเวลาผมหลับซามาร่าจะไม่สามารถทำอะไรได้เรเชลพอได้ยินเรื่องนี้เธอก็พยายามหันมองหาซามาร่าแต่มองเท่าไหร่เรเชลก็หาซามาร่าไม่เจอไม่นานนักเพื่อนของเรเชลที่ชื่อแม็กก็เข้ามาหาเธอแม็กถามเรเชลว่ารถยนต์ไปโดนอะไรมาถึงได้พังยับขนาดนั้นเรเชลก็บอกไปเพียงแค่ว่ารถโดนชนส่วนเอเดนแม็กก็พยายามถามว่าทำไมถึงตัวซีดแบบนี้ล่ะเรเชลที่ไม่รู้จะอธิบายยังไง เธอจึงขอให้แม็กพาเอเดนกับตัวเองไปอยู่ด้วยหากเราหนีไปให้ไกลจากซามาราบางทีบ้านหลังใหม่อาจหยุดเรื่องราวหลอนๆพวกนี้ได้พอขับรถมาถึงบ้านของแม็กเรเชลก็พาเอเดนขึ้นมาอาบน้ำส่วนเธอนั้นจะกลับไปที่บ้านเพื่อไปหยิบเสื้อผ้ากับข้าวของทุกอย่างส่วนตอนนี้เอเดนที่ตัวเย็นอย่างกับน้ำแข็งเขาก็ไม่อยากจะลงไปแช่น้ำอุ่นๆแต่ทว่าเรเชลก็สามารถอุ้มเอเดนลงไปแช่น้ำจนได้หลายนาทีหลังจากเรเชลขับรถกลับมาที่บ้านปรากฏว่ารอยไฟไหม้ของซามารามันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมแต่เรเชลก็พยายามทำเป็นไม่สนใจกระทั่งเรเชลได้ไปเจอกับรูปถ่ายของเอเดนที่น้องกำลังยืนถ่ายอยู่หน้ากระจกตอนกลางวันปรากฏว่ารูปที่เอเดนถ่ายนั้นมันมีซามารายืนติดอยู่ข้างๆเอเดนด้วยไม่ว่าเอเดนจะไปที่ไหนซามาราก็มักจะปรากฏอยู่ตรงนั้นด้วยเสมอเลยตัดกลับมายังด้านของแม็กระหว่างที่กำลังยืนรอเอเดนอาบน้ำอยู่จู่ๆประตูห้องน้ำก็ดันเปิดไม่ออกแถมที่ใต้บานประตูยังมีน้ำไหลท่วมออกมาด้วยไม่นานพอเรเชลขับรถมาถึงเธอก็พยายามจนสามารถเปิดประตูเข้าไปได้ภาพที่ได้เห็นก็คือมวลน้ำจำนวนมากในอ่างมันดันลอยขึ้นมาราวกับไม่มีแรงโน้มถ่วงเรเชลที่ได้เจอกับเหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อตรงหน้าเธอก็พยายามจะไม่คิดว่านี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้เรเชลต้องรีบช่วยเอเดนให้ได้ก่อนทว่าแทนที่คนในอ่างจะเป็นเอเดนคนคนนั้นกลับเป็นยายผีร้ายซามาราเรเชลพอเห็นก็เลยตกใจผลักซามาราลงไปในอ่างแต่พอแม็กเข้ามาเห็นไอ้เจ้าแม็กก็เข้าใจไปว่าเรเชลกำลังผลักเอเดนซะอย่างนั้นแถมบนตัวของเอเดนก็ยังมีรอยนิ้วมือของซามาราอยู่ด้วยทำให้แม็กเข้าใจผิดไปใหญ่ว่าเรเชลเป็นคนทำแบบนั้นกับเอเดนด้วยเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดเจ้าแม็กก็เลยพาตัวเอเดนไปส่งที่โรงพยาบาลฉากต่อมาตัดมายังที่โรงพยาบาลเรเชลก็ได้เปิดกล้องให้แม็กดูแล้วพอแม็กได้เห็นภาพของซามาร่าในกล้องสิ่งแรกที่แม็กเข้าใจเลยก็คือในภาพนี้มันต้องเป็นผีแน่ๆเรเชลก็บอกว่าใช่แล้วล่ะซามาร่าเป็นผีที่คอยทำร้ายพวกเราเธอออกมาจากในวิดีโอเพื่อส่งต่อความทุกข์ให้กับคนบนโลกและครั้งนี้ซามาร่าต้องการตัวของเอเดนแต่ทว่าแม็กก็ยังไม่ยอมเชื่อเรเชลก็ลองบอกให้แม็กเอากล้องนี้ไปใช้ดูสิใช้กล้องนี้ถ่ายรูปของเอเดนแล้วนายจะได้รู้ว่าซามาร่าอยู่กับเอเดนตลอดฉากต่อมาพอเรเชลเข้ามาหาเอเดนในห้องพักเรเชลก็พยายามถามเอเดนว่าแม่ต้องทำยังไงถึงจะสามารถจัดการซามาร่าได้ เอเดนที่กำลังหลับพอโดนถามหนุ่มน้อยคนนี้ก็ได้ยื่นมือมาจับแขนของเรเชลเสี้ยววินาทีที่เรเชลถูกจับแขนเรเชลก็ได้เห็นภาพนิมิตอะไรบางอย่างทั้งภาพร้านน้ำพุที่อยู่หน้าโบสถ์ภาพกลุ่มคนที่กำลังยืนจับมือล้อมวงภาพสมุดบันทึกอะไรสักอย่างที่มีรูปวาดอยู่หน้าปกมีแม้กระทั่งภาพของแอนนาที่เธอกำลังกระโดดลงไปในทะเลพอกลับมาที่โลกแห่งความจริงเรเชลก็ได้เจอกับคุณหมอเจ้าของไข้เธอได้รับแจ้งเหตุความรุนแรงจากแม็กพวกหมอคิดว่าสาเหตุที่เอเดนต้องเข้าโรงพยาบาลทุกอย่างต้องเป็นเพราะเรเชลแน่ๆเป็นเหตุให้คุณหมอสั่งเรเชลให้ออกจากที่นี่ขอให้หมอได้ดูแลเอเดนจนหายดีแล้วถ้าถึงวันนั้นเรเชลค่อยเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไปเรเชลพอได้ฟังเธอก็ไม่ยอมแต่ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าถ้าคุณไม่ยอมออกไปดีๆเราคงต้องลากตัวคุณออกไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยหลังจากโดนไล่ออกมาเรเชลก็เลยขับรถไปที่กรมคุ้มครองเยาวชนเรเชลเข้ามาถามพนักงานว่าแม่จริงๆของซามาร่านั้นเป็นใครกันแน่แต่ว่าพนักงานคนนี้ก็ไม่ยอมบอกเรเชลก็เลยบอกเธอคนนี้ไปว่าถ้าคุณไม่ยอมบอกอะไรสักอย่างแล้วก็สักพักต้องมีคนตายเพราะซามาร่าอีกเยอะมากๆพนักงานหญิงพอได้ฟังก็เลยบอกเพียงแค่ว่าลองไปคุยกับครอบครัวมอร์แกนดูสิพวกเขาอาจบอกอะไรคุณได้บ้างแต่แน่ละว่าครอบครัวมอร์แกนนั้นตายไปหมดแล้วจากหนังภาคแรกแต่ถึงยังไงคำใบ้ที่มีก็คงเหลือแค่มอร์แกนเท่านั้นฉากต่อมาตัดมายังบ้านร้างบนเกาะของพวกมอร์แกนเรเชลได้กลับมาที่นี่อีกรอบเธอต้องการหาอะไรบางอย่างที่พลาดไปในภาคแรกทว่าแทนที่บ้านหลังนี้จะไม่มีใครอยู่เรเชลกลับได้เจอกับเซลแมนขายบ้านเซลแมนคนนี้นัดลูกค้าเอาไว้อีกคนแต่พอเห็นว่าเรเชลเข้ามาเซลแมนก็เลยคิดว่าเรเชลคือลูกค้าคนนั้นเรเชลพอเข้าใจสถานการณ์แล้วก็เลยแกล้งทำเป็นเข้ามาดูบ้านเซลแมนที่ไม่รู้ก็เลยพูดเชียร์ให้เรเชลพยายามขอให้เรเชลซื้อบ้านหลังนี้ในราคาที่ถูกแน่นอนว่าเรเชลก็ไม่ได้สนใจจะซื้อบ้านเธอแค่อยากรู้ว่าข้าวของในบ้านต่างๆมันหายไปไหนหมดแล้วเซลแมนก็บอกว่าของเก่าทุกชิ้นนั้นได้ถูกนำไปเก็บไว้ในชั้นใต้ดินพอเรเชลเดินลงไปดูเธอก็ได้เจอกับสมุดบันทึกเล่มหนึ่งสมุดบันทึกเล่มนี้ที่มีหน้าปกเหมือนกับของเอเดนที่เคยให้เรเชลดูในภาพนิมิตที่โรงพยาบาลพอเปิดดูสมุดด้านในเรเชลก็ได้เจอกับบันทึกสุดแปลกประหลาดบันทึกที่บอกว่าทุกชีวิตนั้นเชื่อมโยงต่อกันด้วยความตายแถมในสมุดเล่มนี้ก็ได้มีรูปถ่ายแม่ของซามาร่าถูกติดเอาไว้ด้วยเท่ากับว่าตอนนี้เรเชลได้เบาะแสใหม่ที่จะพาเธอไปหาคนที่ให้กำเนิดซามาร่าแล้วนั่นเอง ฉากต่อมาตัดมายังด้านเอเดน ปรากฏว่าตอนนี้เอเดนก็ได้ตื่นขึ้นมาพอดี ทว่าท่าทีและอาการของเอเดนก็ดูไม่ค่อยปกติ ราวกับว่าคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เอเดนเลยสักนิดส่วนคุณหมอพอเห็นว่าเอเดนตื่น คุณหมอก็พยายามเข้าไปอธิบายเรื่องของเรเชล แต่ว่าเอเดนก็ไม่สนใจฟัง เอเดนหันหน้าไปมองคุณหมอ พร้อมกับจ้องเข้าไปในดวงตาของเธอ ไม่นานหลังจากนั้น คุณหมอก็ได้ใช้เข็มยาสลบฉีดใส่ตัวเอง ทำให้เธอหลับลงไปต่อหน้าเอเดน ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ร่างกายของเอเดนมันต้องถูกยายผีร้ายซามาร่ายึดไปแล้วแน่ๆฉากต่อมาตัดมายังด้านเรเชล หลังจากรู้หน้าตาแม่ของซามาร่า เรเชลก็ได้ตามสืบมาจนถึงโรงพยาบาลเก่าๆแห่งหนึ่ง พอเข้ามาเจอกับผอ.เรเชลจึงได้ทราบว่าแม่ของซามาร่านั้นมีชื่อว่าเอเวอรีน เธอเข้ามาที่นี่คนเดียวเพราะตัวเองกำลังจะคลอด ไม่มีบันทึกว่าพ่อของซามาร่าเป็นใคร เอเวอรีนเชื่อว่ามีบางอย่างที่ต้องการเอาตัวซามาร่าออกไปจากตัวของเธอ หนำซ้ำตัวตนของซามาร่านั้นพอเกิดขึ้นมา เธอก็ไม่เหมือนคนปกติทั่วๆไป เพราะตั้งแต่เกิดซามาร่าไม่เคยร้องไห้เลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่พอจะเอาซามาร่าไปอาบน้ำ เธอกลับร้องไห้หนักมากราวกับโลกนี้กำลังจะแตก เธอกลัวน้ำมากยิ่งกว่าอะไรซะอีก ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน หลังจากเอเวอรีนคลอดลูกออกมาได้ไม่นาน ทางโรงพยาบาลก็ต้องแยกตัวเอเวอรีนไปขังเอาไว้ เพราะจิตใจที่ไม่ปกติของเธอ ฉากต่อมาตัดมายังที่ห้องพัก พยาบาลหนุ่มคนนี้ก็ได้พาเรเชลไปเจอกับเอเวอรีน ท่าทีของพยาบาลดูไม่ตกใจเลยสักนิดที่มีคนแปลกหน้ามาเยี่ยมคนบ้า เพราะปกติแล้ว 2-3 ปีจะมีคนแบบเรเชลเข้ามาที่นี่ พอทั้งสองคนมาเจอหน้ากัน เรเชลก็พยายามถามเอเวอรีนไปว่าเราสามารถหยุดซามาร่าได้ยังไงกัน เอเวอรีนพอโดนถามก็บอกว่ามีทางเดียว คือเราต้องนอนหลับเท่านั้น ไม่งั้นเราไม่มีทางชนะมันแน่ๆ เราต้องส่งวิญญาณของมันกลับไปสู่นรก เรเชลพอได้ฟังก็พอจะเข้าใจอยู่บ้าง แต่เธอไม่ยอมทำเด็ดขาด ถ้าทำแบบนั้นเอเดนคงไม่รอดแน่ๆ แล้วก่อนจากกัน เอเวอรินก็เลยได้บอกเรเชลไปว่า เธอต้องตั้งใจฟังเสียงของเอเดนดีๆ เวลาที่เอเดนพูดออกมา นั่นแหละคือคำใบ้ที่เธอจะสามารถชนะซามาราได้ เรเชลพอได้ฟังก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็ในเมื่อคนนอนหลับอยู่จะพูดออกมาได้ยังไงกันล่ะขณะเดียวกันด้านเอเดน หลังจากหนีออกมาจากโรงพยาบาล เอเดนก็ได้แวะมาที่บ้านของแม็ก ส่วนแม็กพอได้เจอกับเอเดนนั่งอยู่ในบ้าน ไอ้หมอนี่ก็พยายามหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย หากเป็นไปตามที่เรเชลบอก กล้องนี้จะสามารถถ่ายรูปติดวิญญาณได้ ทว่าเอเดนก็ยังไม่ยอมให้แม็กถ่ายรูป แต่ว่าแม็กก็ยังแอบเอากล้องไปถ่ายรูปอยู่ดี ส่งผลให้ในเวลาต่อมา แม็กเพื่อนรักของเรเชลก็ได้ตายไปอีกคน หลายนาทีต่อจากนั้นเรเชลก็ได้เข้ามาพอดีเรเชลตกใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอกับเอเดนเพราะปกติตอนนี้เอเดนน่าจะนอนอยู่โรงพยาบาลมีหนำซ้ำแม็กก็ยังหายตัวไปอีกด้วยพอเรเชลถามหาแม็กจากเอเดนเอเดนก็ดันโกหกไปว่าแม็กออกไปนอกบ้านเมื่อกี้เองแน่นอนว่าเรเชลก็ไม่เชื่อเธอเดินไปเปิดประตูรถที่แม็กกำลังนอนคว่ำหน้าอยู่ทว่าเรียกเท่าไหร่แม็กก็ไม่ยอมตื่นแล้วพอดึงตัวแม็กขึ้นมาดูเรเชลก็ต้องกรีดลั่นตกใจเพราะแม็กเพื่อนของเธอได้กลายเป็นศพไปซะแล้วพอกลับเข้ามาในบ้านเรเชลก็รู้ได้ทันทีว่าเอเดนตรงหน้านี้ไม่ใช่เอเดนคนเดิมแต่ว่าจะให้เรเชลเข้าไปสู้เลยตรงๆก็ไม่ได้เพราะเอเดนตัวจริงอาจได้รับบาดเจ็บไปด้วยเรเชลที่เพิ่งเสียเพื่อนรักไปทั้งคนเธอนั้นก็เลยขึ้นไปแอบร้องไห้บนห้องนอนไม่นานนักเรเชลเธอก็ได้เผลอหลับไปแล้วในเสี้ยววินาทีที่หลับตาเอเดนก็ได้เข้ามาในจิตสำนึกของเรเชลเอเดนเข้ามาบอกวิธีการไล่ซามาร่าให้ออกไปจากร่างซึ่งนั่นก็คือพาตัวของเอเดนนั้นไปยังที่ที่ซามาร่าเธอไม่ชอบเรเชลพอได้ฟังก็รู้ได้ทันทีว่าความหมายที่เอเดนบอกนั้นมันคืออะไรแต่แน่นอนว่าเรเชลเธอก็ไม่กล้าทำเพราะหากมีอะไรผิดพลาดเอเดนก็คงจะไม่รอดด้วยพอลืมตาตื่นขึ้นมาเรเชลได้ลงไปที่ชั้นล่างเธอแอบใส่ยาสลบลงไปในขนมปังพอเอเดนกินเข้าไปเรเชลก็ได้อาศัยจังหวะนี้อุ้มเอเดนลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วในทันทีที่เอเดนถูกน้ำเย็นๆสัมผัสกับตัววิญญาณร้ายของซามาร่าก็ได้กรีดร้องลั่นออกมาด้วยความทรมานร่างของซามาร่าที่มีใบหน้าสุดแสนจะสยองค่อยๆผุดขึ้นมาจากน้ำแต่ไม่นานร่างของซามาร่าก็ได้สลายลงไปทว่าเรื่องมันก็ยังไม่จบเมื่อยายผีร้ายซามาร่ากลับเข้าไปอยู่ในทีวียายผีร้ายซามาร่ามันยังต้องการจะเข้ามาหาทั้งสองคนเรเชลที่ได้เห็นก็เลยเสนอตัวเองแทนตัวของเอเดนเรเชลยื่นมือเข้าไปที่หน้าจอทีวีซามาร่าพอได้สิ่งที่ต้องการแล้วมันจึงใช้พลังดึงตัวของเรเชลเข้าไปด้านใน ฉากต่อมาตัดมายังที่บ่อน้ำในทีวีหลังจากเรเชลโดนดูดเข้าไปในบ่อเรเชลก็พยายามปีนบ่อออกไปด้านบนให้ได้ทว่าซามาร่าเองก็ไม่ยอมให้ทำแบบนั้นซามาร่าค่อยๆไต่กำแพงราวกับตุ๊กแกขึ้นมาจับขาของเรเชลทว่าเรเชลก็สามารถสลัดมันหลุดออกไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักพอขึ้นมาบนปากบ่อเรเชลก็รีบปิดฝาบ่อเพื่อไม่ให้ซามาร่าตามออกมาแต่ถึงแม้จะออกมาได้เรเชลก็ยังคงติดอยู่ในจอทีวีอยู่ดีท่ามกลางความสิ้นหวังที่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง จู่ๆก็มีเสียงเรียกจากเอเดนดังมาจากด้านหลังเรเชลวิ่งตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆบรรยากาศรอบตัวดูคล้ายกับป่าในนรกไม่มีผิดไม่นานเรเชลก็วิ่งมาเจอกับหน้าผาบนเกาะหน้าผาที่เรเชลได้เห็นแอนนากระโดดลงไปในทะเลเรเชลเข้าใจแล้วว่าตัวเองต้องทำยังไงเธอเดินไปที่หน้าผาพร้อมกับกระโดดลงไปในทะเลด้วยเหมือนกันไม่นานนักพอลืมตาตื่นขึ้นมาเรเชลก็ได้กลับมาที่โลกแห่งความเป็นจริงข้างๆนั่นก็มีเอเดนตะโกนเรียกให้เรเชลตื่นทั้งสองคนเข้ากอดกันด้วยความคิดถึงแล้วในฉากสุดท้ายของเรื่องหากเราสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าสถานที่ที่เรเชลและเอเดนอยู่ในขณะนี้มันมีภาพขึ้นความถี่ของทีวีแทรกเข้ามาด้วยราวกับว่าเรเชลและเอเดนทั้งสองคนยังติดอยู่ในโลกของทีวีซึ่งคำตอบนั้นเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าตกลงแล้วซามาร่าเธอตายไปแล้วหรือยัง แล้วเรื่องราวของ The Ring คำสาปมรณะภาคที่2ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ